ช่วงเนี้ยคือตอตอกำลังมาเราอัปเดตเพลงอะไรล่าสุดของพวกเธอที่เธอเต้นกัน
东星带เป็นสิ่ง的东星东星赛季
ไอ้นี่ด้วยเพลงนี้อะไรนะอะไรนะ
是中อยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเศรษฐีอยากมีบ้าน
เก้า support ผู้หญิงคนนี้หน่อย
อันนั้นไม่
support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
แป๊บนึง ไม่ไม่ใช่เพลงอีสัตว์มึงถามกูถึงว่าเพลงอะไรกำลังมา
แต่เพลงอันนั้นน่ะมันเก่าแล้ว
อ๋อโอเค
อยากยิ่งใหญ่อันนี้เพลงใหม่
เก่า ไม่ไม่
เพลงใหม
ใจ่
เก่า
เริ่มมี
ไม่ไม่อย่าบอกว่าใจ
เริ่ม
เรามีอาการเมื่อเจอเธอนาน
การ
นี่เล่นกับกล้องอันนี้ตัวจริงนะ
นาน เรามีอาการเหมือนเดิมตลอด
นี่ อันนี้ตัวจริงอันนี้ได้ไหมอย่างเป็นคอนเทนต์แบบฝรั่งที่แบบว่า you breathe I'm breathe แล้วก็
อ่าเล่นเพิ่งเล่นไปเพิ่งเล่นไป
อ่ะทำหน่อยทำหน่อยทำหน่อย
เมื่อกี้เมื่อกี้กูไม่ได้ไปแล้ว
อ่าทำดิ
มูซา กูว่าเราลบแอปนี้เถอะกูว่าเราลบแอปนี้เถอะเรากลับมาสู่โลกความเป็นจริงดีกว่า
เล่นทั้งวันโอ๊ตอะเล่นทั้งวันน้องเข้าโอ๊ต TikToker
ถ้าล่าสุดที่กูเล่นคอนเทนต์แล้วกูทึ่งมากนะ
เออ เออ
คือคอนเทนต์
คอนเทนต์
คอนเทนต์
<laughs> คอนเทนต์อะไรวะ
คือคอนเทนต์ที่คนมาเต้นกันและ
เออ
เออ
น้องๆยืนกัน สี่ห้า คนแล้วก็
เออ
สวัสดีค่ะ Hi everyone I'm the Jasmine and this is my icon แล้วก็ยืนกันสี่คนแล้วใครโดนส่งกันนี่มากสุดก็ออกมาเต้นโซโล่
หรอ
หรอ
มันเป็นเกมมันเป็น challenge หรอไม่ได้ดู
พวกมึงแม่ง
เฮีย
เลยอ่ะ
มึงได้ดูกันบ้างมึงเห็นปะเห็นปะคอนเทนต์งี้ อ้าวกูไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ยกูไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย
<laughs> มึงไปเปิดที่ประเทศอะไร
ประเทศอะไรเฮียอะไรใน TikTok มี
แต่ว่าคนที่เคยผ่านหน้าผ่านตาแบบว่าคำคม
พี่คนนี้เขาดังมาก
คำคมอ่ะสมมติอย่างวันจันทร์
ในใจแอบรักสักพักชัก ชัก กูอยากรู้เหมือนกันว่าพี่เขาไปเสพอะไรมาเขาถึงแบบมีคำพูดแบบนี้เยอะจัง
พี่เขาต้องแดกสุนทรภู่เข้าไปละ
เออไม่แต่ว่าอะอย่างเงี้ยอย่างน้องน้องข้าวโอ๊ต
อย่าง อันเนี้ยอ่ะอ่ะสมมติว่าอ่ะสมมติกูง่ายเลย
อ่ะน้องข้าวโอ๊ตมา
อ่ะน้องโอ๊ต
หลายหลายคนถามว่าทำไมน้องเขาโอ๊ตดาว TikToker ชอบไว้เครา
เออ
ใช่ครับเพราะผมเคยไว้ใจและเจ็บปวดเพราะผมเคยไว้ใจและเจ็บปวดเนี่ย
นี่
เนี่ย
เนี่ย
อย่าบอกว่าใจ
ใช่
เรามีอาการ
นี่
เจอ นานนะ
โทษนะ มึงเลิกเชื่อมต่อกับแอปนี้ได้ปะมึงเลิกเชื่อมต่อกับแอปนี้ได้ปะ
ไม่ ไม่เรามันจะเข้าเพลงไง
เราชวนเขามาเลยมา
เราไม่ต้องออฟไลน์แล้วไอ้สัตว์ออนไลน์เยอะไป
เออ
เอาเงี้ยเอาเงี้ย
แล้ว
รักแท้ๆไม่ต้องปิดใจแต่ถ้ารักไม่ได้ปิดตาค่ะจะได้ไปเห็นกันปิดตาค่ะจะได้ไปเห็นกันปิดตำนานฮักเขาข้าง
เอา เออเธอ
ไม่เดี๋ยวกลับไปที่กรก่อนเชื่อมตรงไหนเชื่อมตรงไหน
เดียว
ไอ้ที่นี่เป็นคนคิดแบบคิดย้อนหลังเหมือนอ่านภาษาญี่ปุ่นอ่านจากขวาไปซ้ายคือคิดเพลงก่อนแล้วมาหาคำเชื่อมทีหลังถึงว่าไอ้อันหลังดีอันแรกไม่ได้อันแรกเละเลย
ตัวจริงเขามาพูดดีกว่า
มามามาอยาก
โอ
มา
รู้
เคโอเคโอเค
มามา
ให้พี่แนะนำตัวก่อนว่าพี่เป็นใครชื่ออะไร
พี่จ๋าของนูขาที่หลายๆคนรู้จักกันว่ากลางวันแดดมันแรงแต่ถ้าหากว่าหนูอยากจะอ้อนพี่แทนโดยที่ไม่กลัวสีผิวจะแทนแต่พี่กังวลใจว่าหนูอาจจะหลงรักพี่แทนหนูอาจจะหลงรักพี่แทนนี่พี่กังวลใจจังเลยค่ะ
นี่กูถามว่าประโยคจบตรงไหนวะ จุด full stop มึงอยู่ตรงไหน
คำคมหรือเรียงความนะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยแค่แนะนำตัว
ถึงตรงนี้แล้วกูยังไม่รู้ชื่อพี่เขาเลย
ชื่อจ๋าค่ะชื่อจ๋า
พี่ชื่อจ๋าของหนูข
พี่จ๋า
ใช่ค่ะ
า
พี่จ๋ากับหนูขาพี่จ๋าอายุเท่าไหร่ละปีนี้
ค่ะ สามสิบแปดแล้วค่ะพี่โอ๊ต
อ่า
โอ้ยสบายสบายรุ่นรุ่นใกล้ๆกันจริงๆแล้วพี่จ๋าทำใช่ไอ้กูได้สัตว์ทำไมอ่ะเฮียมึงก็สามเก้าแล้วตามมาปีเดียวเป็นเฮียอะไรไรสัตว์
สามแปดไม่ไกลไม่ไกลมึงสี่สิบแล้ว
พี่จ๋าทำอาชีพอะไรครับ
ค่ะ หลักๆก็เป็นอินฟูค่ะ
เป็น
ค่ะ
แล้วก็ทำเกี่ยวกับสายธนาคาร
อินฟู
หมายถึงว่าตอนเริ่มต้นตอนที่ยังไม่เข้ามาในโซเชียลเลยเนี่ยคือทำอะไรมา
อืม
ทำแบงก์อย่างเดียวเลยค่ะ
ก่อนไหมคะ
ตำแหน่งอะไรครับ
เป็น manager ค่ะ
อ๋อเป็นผู้จัดการแบงค์เลย
ใช่ค่ะ
โอ้อยู่กรุงเทพปะครับหรือว่าอยู่
สุด
อยู่กรุงเทพค่ะ
จังหวัดอะไรครับ อ๋อ
แล้วตอนนี้ก็ยังทำอยู่ไหมคะ
ปัจจุบันก็ทำค่ะแต่ว่าไม่ได้เป็นพนักงานประจำ
แสดงว่าไม่ได้ทำเป็นผู้จัดการแล้วตอนนี้ก็เป็นฟรีแลนซ์นะง่ายๆถูกไหมครับ
ใช่ค่ะถูกค่ะ
แล้วก็เป็น influ ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนั้นที่มันคอนเทนต์มันดังมากๆพี่อยู่ดีๆพี่ไปเกิดอะไรขึ้นถึงไปทำ
ต้องการง้อผู้หญิงคนหนึ่งเขา
รักมาก
รักชนิดที่แบบว่าทำงานสร้างตัวเก็บตังค์อยากที่จะขอเขาแต่งงานเลยล่ะ
มึงคิดว่าหน้าอย่างพี่จ๋าเนี่ยมีแฟนมาประมาณกี่คน
กูว่ามีแฟนเยอะเพราะว่าเขาเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอนดูเป็นคนมีวาทศิลป์ในการพูดกูคิดว่าประมาณเกินแปดอ่ะ
ให้หนูเดาป่ะ
เออ
สาม
อีกรอบไหมคะพี่ซานิ
สี่
ยี่สิบค่ะยี่สิบค่ะ
เฮีย
เห็นป่ะพอเขาเป็นคนพูดเก่งเขาเป็นคนแบบมันมีจังหวะแต่งเนื้อแต่งตัวแว่นว่นที่เขาเลือกนี่ดูรู้เลยว่าเขาเป็น
นานไหมแต่ละคน
มีเจ็ดปีห้าปีแล้วก็สามปีค่ะ
เรารู้จักเขาแล้วแหละในโซเชียลต่างๆอ่ะถ้าคนเล่นโซเชียลนะก็จะมีช่วงหนึ่งที่คนเอาคำคมเข้าไป
เออ
cover ในตอตอกันเต็มไปหมดนะทีนี้เราคุยเรื่องความรักพี่หน่อยดีกว่าอยากรู้ครับคนแรกนี่ตอนนั้นอายุอะไหรครับ
ใช่
ตอนนั้นอายุสิบสองย่างสิบสามค่ะคนแรกเขาเป็นรุ่นพี่เราอยู่มหนึ่งเขาอยู่มห้ากำลังจะไปมหก
อืม
ไปจีบเขาหรือเขามาจีบเรา
ไปจีบเขาอะค่ะเขาเปิดร้านขายข้าวมันไก่
อืม
เราก็เป็นลูกค้าประจำค่ะ
ไปกินทุกวัน
ใช่
อืม
กินจนเป็นเกานี่จริงไหมฮะกินจนเป็นเกานี่จริงไหมฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะพี่
ไม่ถึงขนาดนั้น
มีบางวันสลับเป็นข้าวขาหมูบ้าง
อ่าแต่
อ๋อ
อ่า
ว่าร้าน
เพราะเขา
ใช่
เขานี่ขายข้าวมันไก่อร่อยเลยเอาง่ายๆคือชอบลูกสาวเขา
ขายหลายอย่าง ถูกค่ะ ลูกสาว ไม่แต่ว่าเราไปกินอ่ะเขาก็ต้องรู้สิว่าอยู่โรงเรียนเดียวกันใช่ป่ะ
ถูกค่ะแล้วก็อาศัยไปบ่อยๆให้เขาเจอหน้า
อืม
อืม
ก็อยากรู้จักเขาอะ
อืม
แล้วมันเริ่มจีบยังไงล่ะ
เขียนกลอนให้เขาค่ะ
เฮีย
ทุกวัน
รู้แล้วมาจากไหนคำคม
ซึ่งช่วงนั้นไม่รู้เรายังเด็กอะค่ะ
อืม
ก็จะไปซื้อหนังสือกลอนเล่มเล็กๆสามสิบกว่าบาท
อ่
ยิ้ม
ช่วงนั้น
า
ก่อนอ่านตาหวานก่อนเปิดนี่ต้องมี
ก่อนเปิดอ่า
ล็อกคลาสสิก
เออ
แล้วให้เขาทุกเช้าก่อนเข้าแถวทุกวัน
ทำอยู่นานไหมคะ
สามปีกับสี่ปีค่ะ
เฮียตอนนั้นพี่อยู่มหนึ่งเขาอยู่มห้าทำสามปีก็หมายความว่าเขาจบไปแล้วสิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็อาศัยส่งจดหมายให้เขาอาทิตย์ละครั้งแต่เราก็เขียนทุกวันตามที่เราเคยทำ
แล้วได้เริ่มคบกันล่ะตอนไหน
ประมาณหกเดือนค่ะ
อ๋อหกเดือนไอ้ที่เขียนเนี่ยส่งหกเดือนกว่าจะได้คบแต่คบจริงกันสามปี
ไม่ใช่ค่ะหกเดือนจีบเขาหลังจากที่คบไปแล้วก็หกเดือนถึงประมาณสามปีก็เขียนให้เขา
ฮะ
เขียนตลอด
เหมือนเดิม
คือเขียนไป
ใช่ค่ะ
โอ้
เรื่อย
ใช่
โอ้ยเชี่ย
คือไม่มีวันไหนหยุดเขียนถึงเขาเลยอย่างนี้ใช่ไหมคือทำสม่ำเสมอตลอด
ใช่ใช่ค่ะ ใช่
แล้วมันไม่เกิดปัญหาเหรอตอนนั้นพี่จ๋าคืออยู่อยู่มต้นใช่ไหม
มอต้น
ค่ะ
ก็ตีไปว่าเขาก็จบเข้ามหาลัยแล้วแล้วพอเขาอยู่มหาลัยอ่ะพี่จ๋าก็อยู่มสามมสี่เองอ่ะแล้วมันแล้วมันการคบกันไหมเนี่ยมีปัญหาเรื่องนี้
ใช่
ช่วงที่เขาเข้าเรียนมหาลัยอะค่ะจ๋ามาเรียนกรุงเทพพอดีตอน
อืม
อืม
เอ่อมสี่ก็คือมาหากันได้ง่ายขึ้น
อ
อืมอืม
ใกล้ขึ้
ื
อืม
นกว่าต่างจังหวัดแบบ
ม
อืม
นั้นค่ะ
อ่ะเกตพบกัน
แต่ไม่ได้อยู่ในหอเดียวกันใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะไม่แต่
แล้วไปเลิก
อืม
ไปหา
กันล่ะ
ไปเลิกกันหลังจากที่เขาเรียนจบปริญญาตรีเขาได้งานประมาณสองเดือนค่ะพี่ธนีพี่ยศ
อืม
เขาก็เจอเพื่อนใหม่
สังคมใหม่
ใช่
อืม
เราก็ไม่ได้เป็นคนที่เขาสนิทเหมือนเดิม
อืม
ก็เลยไปกันต่อไม่ได้
ถูกค่ะ
อืม
แยกย้าย
เลิกกัน
ใช่
เจ็บไหมความรักครั้งแรกคบมานานขนาดนั้นเจ็ดปีหูมัน
โอ้ครั้งแรก
เจ็บมากค่ะ
ทรมานเนาะ
ช่วงหูกินเหล้าแบบทุกวันเลยค่ะพี่
เปิดฝักบัวไหมเปิดฝักบัวลดตัวไหม
สามเดือน ยังยังไม่อินขนาดนั้นตอนนั้นใช่ยังไม่อินขนาดนั้น
ยังไม่ขนาดนั้นนะ
ไม่แล้วพออกหักเสร็จปุ๊บ
เก้าศูนย์
ไปไหนให้ทาย
ค่ะ
ไปวัดท่ากระบอกไปเลิก
ประกวด Miss Universe ค่ะ
ไม่คือเดี๋ยวก่อนนะไอ้เหี้ยเลิกกับแฟนอ๋อไม่รู้ทำไงไม่ได้เสียใจร้องไห้กูประกวดมิสจูเนียร์ฮะ
ไออยากรู้เหตุผลว่าประกวดเนี่ยมันเพราะอะไร
ค่ะ คือตัวจ๋าเป็นลูกคนเดียวค่ะพี่ชานี
อืม
แล้วแบบอยากที่จะให้พ่อกับแม่เขาภูมิใจอยากที่จะทดแทนสิ่งที่เราเป็นแบบเนี้ย
อืม
ให้เขารู้สึกแบบเสียใจน้อยลง
ไม่ไม่ไม่
อ๋อถ้าผู้ชายก็คือบัว
ไม่เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะหมายถึงว่าตอนนั้นพี่จ๋าก็ติดห้าวแล้วเหรอติดห้าวยัง
ประมาณนั้น ค่ะ ก็ห้าวค่ะ
เขาก็คงรู้แล้วใช่ไหม
รู้แต่รู้ตั้งสิบสามแล้วไงแต่การแต่งตัวก็จะแบบแอบแอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แต่แต่ว่าพี่จ๋าไม่
อืมอืมอืม
อืม
ได้ไม่ได้รู้สึกว่าการไปประกวดมันฝืนตัวเองถูกไหมแค่อยากทำให้พ่อให้แม่
ฝืนไหมก็ก็ฝืนแล้วค่ะพี่
อืมถูกไหมเพราะว่าคนติดห้าวอย่างเงี้ยแล้วพอเข้าไปคือในในกองประกวดมันโซมันโซ
ก็ ต้อง ชุดใช่ป่ะ
มันโซผู้หญิงผู้หญิงนะ
เออ
ก็จะไปเจออะไรที่มันไปดู
เปิดโลกเปิดโลก
อ่าแบบนั้น
โอเคเข้าใจแล้วเหมือนว่าพอเลิกปุ๊บหูอกหักว่ะชีวิตอกหักว่ะก็คิดว่าโลกเราอ่ะมันมีอยู่แค่นั้น
ค่ะ ค่ะ ใช่
อืม
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วพอเราก้าวออกไปอ่ะเฮ้ยนี่มันคือโลกใหม่เว้ยมันมี
อืม
ใช่
อะไรมากกว่าที่เราเห็นนี่หว่าอืม
ถูกค่ะโลกกว้างมาก
ว้าว
ก็เลยไปประกวด
ไปประกวดแล้วได้ได้ราง
ๆใช่
ไม่
ไม่
ตำแหน่ง
ได้แฟน
ไม่ได้
อะไรเป็นคนประกวดด้วยกันไหม
มา
เออไม่ใช่ค่ะ
ทีมงาน
เป็นเพื่อนที่ข้างนอกที่คอยดูแล support เราพาไปส่งถึงกองประกวด
แต่งหน้าให้
ทุกอย่างใช่
แล้วเพื่อนคนนี้ไปเจอได้ยังไงคะ
เขาเป็นเพื่อนของรุ่นพี่ที่รู้จักกัน
อืม
แล้วเขาเพิ่งอกหักมาแล้วเราก็อกหักกันพอดีก็เลยมาดามใจให้กันละกัน
อืม อ๋อแบบเฮ้ยงั้นเธอประกวดสิมันก็เริ่มสนิทขึ้นเรื่อยๆหลังจากนั้นก็รู้ต่างคนต่างอกหัก
ใช่ ค่ะ ใช่
ตอนนั้นเข้ารอบเท่าไหร่ครับตอนที่ประกวด
โหไม่ได้เข้ารอบค่ะแค่เขียนใบสมัครแล้วก็อยู่ในร้อยคนก็โอเคแล้วค่ะขึ้น
โอ้ยโอเค
โอ้ยก็ถือ
เวที
ก็เก่งแล้วแล้ว
ดี
ก็เท่านั้น
คนนี้ล่ะคบนานไหม
คนนี้คบอยู่ห้าปีค่ะ
โหแต่ละคนคบนานนะเนี่ย
โอ้
แล้วไปเลิกกันเพราะ
จะนอกใจเขาค่ะคนนี้
เอ้า
นั่น
ใช่
เรานอกใจเขา
อืม
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนั้นจ๋ายังเด็กค่ะพี่ธนิ
อืม
อืม
ยี่สิบสี่ต้นต้น
อืมอืม
อืม
แล้วเพิ่งจะไปทำงานประจำเพื่อนๆที่ทำงานเขาแบบมีมากกว่าหนึ่งอยากรู้ว่าเป็นยังไง
แล้วเกมเลยเรียบร้อย
เกมค่ะทั้งที่แบบเขาดีกับจ๋าทุกอย่างนะคะพี่ดีจริงๆ
อืม
ถ้าได้เจอเขาจะมีโอกาสแบบขอโทษเขาไหมฮะ
ขอโทษค่ะขอโทษเขาไปแล้วแต่ก็ยังคง
งั้นเดี๋ยวเราเชิญแขกรับเชิญพิเศษแขกรับเชิญพิเศษนะครับ
เฮ้ยรายการแบบ
ของเรา
ไม่มาสิ
นี้ไม่จริงหรอเชี่ย
ไม่มีอะไร ไม่ชอบชอบรายการอะไรแบบนี้ชอบรายการเซอร์ไพรส์ไม่มีฮะพี่จ๋าไม่มีข้างในขี้เท่านั้นครับในห้องน้ำฮะแล้ว
เออเออเออ
ก็คือจบเป็นเพราะว่าเราดันไปมีกิ๊กไปนอกใจ
ตอนนั้นจบแล้ว
ใช
เขาจับ่ได้ก็เลยต้องเลิกกันก็เสียใจอีกครั้งนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเสียคนดีไปแล้ว
ถูกค่ะ
อืม
ถูกค่ะแต่ที่เรารู้สึกผิดมากคูณสองคือหลังจากที่เขาจับเราได้เขาทำเค้กเป็นคัพเค้กดอกกุหลาบอะค่ะ
อืม อืม อืม
มาให้เราทั้งๆที่แบบวันก่อนเขาเพิ่งจับเราได้
รู้ คือกลายเป็นว่าไอ้ความเจ็บปวดนั้นนะเราไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ตรงไหนแต่ว่าเสือกทำสิ่งดีๆให้เราอีก
และคบอย่างนั้นอยู่หนึ่งปีเขา
คือเขายอมทนเหรอ
เขาทำใจไม่ได้มากกว่าจะจะรู้สึก
อืม
โอเคงั้นพี่จ๋าพูดเป็นบทกลอนส่งฝากไปถึงในกล้องให้เขาเลยค่ะ
หนึ่งปี นั่นแหละ
อ่ะ
ขอโทษนะคะที่จ๋านอกใจแต่ก็รู้แหละวันนี้ว่าทำผิดพลาดแล้วก็พลั้งไปไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่วันนั้นจนถึงณบัดนี้อะไรที่มันไม่ดีแบบนั้นที่เคยทำให้เสียใจในตอนนั้นที่มีน้ำตาแบบกระซิกกระซิกที่ ขอโทษนะคะวันนี้
จบตรงไหนที่นี้จบตรงไหนที่นี้
โทษนะคะวันนี้
จบตรงไหนล่ะทีนี้
นั่นแหละค่ะ
ไม่อยากทำรายการแล้วอะไม่
ชอบชอบ
มันแบบมันเกินเหนือบรรยายอะ
พี่โอเข้าใจปะมันคือความในใจที่มันจบยากเว้ยมันลงไม่ได้มึง
และถึงเวลาที่เราโดนกับตัวเองมั่งใช่ไหม
เวรกรรมเขาพูดคำว่า
เวรกรรม
เรื่องจริง
เวรกรรมกลับมา
เวรกรรม คนนี้เป็นคนที่ที่พูดเมื่อกี้ว่าคิดที่จะแต่งงานสร้างครอบครัวด้วย
อืมอืม
คนนี้เขาเป็นข้าราชการละกัน
อืม
อืม
อยู่ในป่าเขาอ่ะฮะ
แล้วเราไปเจอเขา
ข้าราชการอะไรอยู่ในป่าเขาสอนอะไร
อ่ะ
เป็นหมูป่าใช่ไหมฮะเป็นหมูป่าใช่ไหมฮะ
อ่ะ อ่ะสอนอะไร
เป็นหมูป่า
ไม่เขาอยู่ในป่าในเขาไปถึงโรงเรียนใช่ไหมคะเอ
ถูกค่ะ
อ๋อ
อแล้วพี่จ๋าไปเจอได้ยังไง
ใช่ เรียนปริญญาโทด้วยกัน
อืม
อืม
ก็เลยเจอกัน
อืมใช่เขามาจีบคนนี้เขามาจีบก็ไม่รู้ว่าไปตกหลุมเขาตอนไหนไม่ถึงจ๋า
อืมอืมอืม
แล้วเขาไปนอกใจกับเสือสมิง
เสือโคร่งค่ะพี่โอ๊ต
ตรงนี้เล่าได้นะผมโทรหาพี่แจ็คให้ผมโทรหาพี่แจ็คให้ เออแล้วแล้วยังไงแล้วมันแล้วมัน
เงื่อนไขกับการคบกับเขาคือ
ครับ
อืม
ช่วยเหลือเขา support เขาเพราะเงินเดือนเขาน้อย
แต่หมายถึงว่าเราคบมาสักพักเลยใช่ไหมหรือว่าตั้งแต่แรกเลยคะ
ก็ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เขามาจีบเราแต่เขาบอกว่าเราชอบกันนะแต่ถ้าพี่จะเป็นแฟนหนูอะพี่ต้อง support หนูอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าพี่ต้อง support
สามครั้ง
อือฮึ
หนู
support ผู้หญิงนี่ได้มีค่ะ
ข้อสองคือห้ามโพสต์รูป
เดี๋ยวนะแต่พี่จ๋าบอกว่าคนนี้มาจีบเราเราต้องมีเงื่อนไขมากกว่าสิ
ค่ะ คือนิสัยจะเป็นแบบนี้ค่ะจะไม่ได้บังบังคับ
ยอมเป็นคนยอมเป็นคนยอม
ยอม
เรียกว่าเข้าใจความเป็นคนรักมากกว่า
อ่ะมีอะไรบ้างมีมี
เออ
support เรื่องเรื่องเงินเรื่องเงินทองกัน
ตั๋วเครื่องบินไปกลับ ตั๋วเครื่องบินไปกลับ
ที่มาหาเราเนี่ยแหละใช่ไหม
ใช่เที่ยวหนึ่งก็ประมาณเกือบหมื่น
อ่ะไม่ไม่โพสต์รูป โอเคแล้วมีอะไรอีกครับ
ก็ค่าเทอมค่ะสามเดือนสองหมื่น
แต่เราก็ทำได้นี่เรารักเขาถูกไหมล่ะก็ช่วยกัน
ทำได้แบบกระเบียดกระเสียดพอสมควรไหม
ไม่อะค่ะช่วงนั้นจ๋ายังอยู่งานประจำ
อืม
รายได้ค่าคอมมิชชั่นอะไรอย่างเงี้ยอยู่ในจุดที่อู้ฟู่เลยแหละ
ยังพอได้ อ่า
อ่า
ตรงๆ
โอเค
ค่ะ
ก็ช่วยกันได้
ก็เลยรู้สึกว่ายังพอทำให้ได้
ถูกค่ะ
อ่ะแล้ว
ทำอย่างนี้อยู่นานไหมคะ
ปีสามเดือนค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นฮะ
เขาเริ่มเปลี่ยนไปเขาให้เราโทรหาเป็นเวลาถ้าเราโทรก่อนเวลาที่เขาบอกก็โทรติดค่ะแต่ว่าไม่มีการรับสายพอถามปุ๊บเขาบอกคุยงานประชุมกับครูคนนั้นคนนี้อะไรอย่างนี้โครงงานเด็กชั้นปีนี้ประถมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็เข้าใจเราก็ไม่ได้
อ่าฮะ ไม่รับ อืมอืม อืม อืม
อืม
แบบหาเรื่องทะเลาะหรืออะไร
อืม
แต่มันบ่อยยันตีหนึ่งตีสองไม่รู้ประชุมอะไรกัน
อืม
อ๋อก็ยังโทรก็ยังโทรสายไม่ว่างอยู่แล้วยังไงต่อ
วันนี้ จนท้ายที่สุดจ๋าก็เอาเฟซตัวเองนี่แหละค่ะไปส่องเฟซเขาจะรู้ว่าคนนี้ที่เขาแบบไปด้วยกันกับสถานที่นั้นเวลาเดียวกันนะคะ
อืม
เปลี่ยนกันแค่คนถ่ายรูปแบบสลับกันถ่าย
อ๋อเข้าใจแล้วคือเหมือนว่าไปไป search หาแล้วก็เนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับคนนี้คนนี้คนนี้
นาตาชานาตาชา
ถูกใช่
อืม
ก็ไปหาความเชื่อมโยงพอไปหาความเชื่อมโยงปุ๊บมึงถ่ายที่เดียวกันสืบเสร็จปุ๊บโทรไปหาเขาไหม
ถูกค่ะ ถามค่ะเขา
ว่าคนนี้เป็นใคร
ก็ไม่รับในตอนแรกพอถามย้ำๆเขาก็บอกว่าเขาพลาดไปครั้งเดียวเองเขาบอกแบบ
อืม คำว่าพลาดไปหมายถึงว่ามีอะไรแล้วเหรอ
ใช่ค่ะถูกจ๋าฟังจ๋าชาเลยนะ
เพราะเราดูแลเขาดีทุกอย่างใช่ไหมก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น
แล้วแล้วเรา
จ่ายเขาเเลือก
อ่าอ่าอ่า
บอกให้เขาเลือกให้เวลาเขาหนึ่งคืน
อืม
เขาบอกเขาเลือกไม่ได้จ๋าก็บอกไม่เป็นไรจ๋าเข้าใจ
อืม
จะเลือกเองจะเลือกเอง ก็คือเลือกที่จะตัดเขา
อืม ถอยออกมา
อืมแล้วก็เลิกกันเลย
ใช่ค่ะ
สุด
ถูกค่ะ
และคนสุดท้ายที่เก้าปีและโสดถึงตอนนี้
คบเก้าปีเลยเหรอ
อืมไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้คบเก้าปีห่างกันเก้าปีแต่ว่า
อืม
อ่าใช่ห่าง
อ๋อห่างกันเก้า
คบประมาณปีหนึ่ง
เก้าปีถูกค่ะเขาเล่นเกมอยู่ในแอปแอปหนึ่ง
ปี
อืม
อืม
ที่เป็นการพูดคุยกันผ่านในเกมเกมนั้นนะคะ
อืม อืม
อืมเกมคอมอะฮะ
ค่ะ เกมผ่านมือถือเนี่ยค่ะพี่แอปแอปหนึ่งอ่า
มือถือโอเคโอเค อ่าโอเค
อืม
เขาคุยกับผู้ชายคนอื่นแต่
หมายหมายถึงคุยผ่านเกมเหรอ
ใช่ค่ะผู้ชายเขาอยู่ในเกม
โอ้
แต่ตัวผู้หญิงอ่ะอยู่ข้างๆจ๋า
ก็เล่นเกมไปด้วยคุยไปด้วย
อืม
ถูกค่ะจะถามเขาเขาก็บอกว่าคุยกับเพื่อนเล่นเกมอยู่ร้องคาราโอเกะในเกมอะไรอย่างเงี้ยอ่
อืม อื
อืม
า feel อย่างนั้นยันเช้าเราตื่นมาไปทำงาน
ม
อืม
ก็ยังอยู่ในแอปนั้นนะ
คุยตลอดคุยทั้งวันไม่มีเลิกไม่มีวาง
ทั้งวันทั้งคืนแต่ที่หนักไปกว่านั้นคือเขาไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะมันคือสิ่งที่ผิดนะพี่ซานิเพราะเขาเป็นคนพูดเองว่าก็ยังไม่ได้แต่งงานกันยังไม่ได้จดทะเบียนหรือแบบอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาทำได้เขาบอกแบบนี้เขาพูดแบบนี้เลย
อืม
อืม
ซึ่งจ๋าก็แบบโหสตันนะ
ซึ่งเขาเด็กกว่าเราเยอะมาก
เด็กกว่าเก้าปีค่ะ
อืมก็เลยเลิกกัน
จอดเลิกค่ะไปส่งที่บ้านแบบดิบดีเลยพี่แบบเลิกเลิกดีอ่ะ
แล้วในระหว่างที่ไปส่งเขาก็ยังร้องเพลงในคาราโอเกะอยู่ไหมในแอปอยู่ไหม
ยังอยู่ใช่พี่ยังอยู่จริงๆ
เหรอ
ใช่ยังอยู่
คนอย่างฉันก็ดีแค่นี้แป๊บนึงนะพี่จ๋ากำลังเพลงกำลังจะเข้าฮุกแล้ว
อะไรวะเนี่ย <laughs> จะว่าเป็นเวรเวรกรรมไหมไม่รู้พี่จ๋ามีเวลาสักวันหนึ่งไหมคะเล่าเวรกรรมของมึงทั้งหมดสิ
เดี๋ยวเสียง เอางี้นะถ้าจะไปนะไปด้วยกันไปด้วยกัน ไปด้วยกัน
ไม่ต้องไปจุงอย่าไปจุง
ไม่แต่ต้องบอกก่อนว่าสมัยก่อนพี่จ๋าแต่งหญิงนะ
เพราะอะไร
ทำไมมาอยู่วันนี้มาเป็นทรงอย่างแบดแล้ว
เพราะว่าเราสำเร็จในเรื่องของงาน
อืม
แล้วก็เรื่องเรียนปริญญาโทระดับหนึ่งอะค่ะ
อืม อืม
ก็เลยแบบกล้าที่จะแบบเปิดเผยให้กับ
อืม
อยากเป็นตัวเอง
พ่อกับแม่ ใช่อยาก
มากขึ้น
คือพี่จ๋าคิดว่าถ้าเป็น character เนี้ยคนจะไม่ค่อยเชื่อมั่นจะแบบว่าอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมไม่ใช่ค่ะตัวจ๋าเองนี่แหละค่ะพี่ซานิ
คิดไปเองอืม
เราไม่มั่นใจเพราะว่ามันต้องแต่งหญิงอะ
อืมอืม
หน้ามันก็ต้องแต่งแบบ
อืมอืม
อืม
ครบอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมันอึดอัด
อืม
ไม่มีความสุข
อืม
อืม
บอกไม่ถูกอะค่ะพี่แต่ไม่ใช่จ๋า
อืมแต่วันนี้คือ
อืม
happy แล้ว
มาค่ะ
happy
เออ
ได้
อยากรู้สเปคพี่จ๋าจังว่าสเปคที่แบบว่าเราพร้อมเลยส่ง
เออ
คิว อาร์ code มาแล้วโอน
โอนอีกแล้ว
ดูแลเลย
อย่าสงสาร
ไม่โอนแล้วพอมาแบบรักจริงแล้ว
คนเรารักกัน support กันได้บางคนไม่ได้รักเรายัง
เออ
support กันเลย
มองหน้ากูทำไมมองหน้ากูทำไม
พี่พูดถูก จริงๆแล้วภายนอกก็คือไม่ได้มีอะไรพิเศษค่ะหลักๆนับด้วยวัยเนาะ
อืม อืม
อืม
ขอเป็นความเข้าใจแล้วก็ซื่อตรงต่อกัน
ไอ้ไอ้
เอาไว้ว่า
ดีกว่า
ที่เข้าใจของพี่ต้องเข้าใจ
เออ
ค่ะ
อะไรบ้างไลฟ์สไตล์อะไรอย่าง
จะต้องเข้าใจแบบ
จะเป็น
งี้ป่ะ
เออ
คนตรงๆค่ะ
อืม
จะเป็นคนไม่ทะเลาะคนไม่พูดหยาบอยากได้อะไรยังไงให้บอก
เพราะฉะนั้นพูดมาตรงๆอยากได้อะไร
ใช่ค่ะอะไรที่แบบประชดประชันอะไรเงี้ยเอาตรงๆจะไม่เข้าใจ
อ่า
อืม
แล้วพี่เป็นคนเจ้าบทเจ้ากรไหมเวลาอยู่กับแฟนอะไรเงี้ย
อืม เป็นค่ะเป็น
ไอ้ที่ทำเมื่อกี้เหรอคะแฟนเคยถามไหมว่าจบประโยคตรงไหน
เป็นเป็น เขาก็ขำนะ
<laughs> ชอบใจ
ก็คือ
ชอบใจ
มันน่ารัก
จะ
มัน happy มัน happy
นะ เอ อ
จากที่จะแบบเขาตึงๆเหมือนจะทะเลาะกันเราก็จะทำให้เขาหาย
อืม อืมด้วยบทกลอนของเรา
อืม ใช่
อ่ะสมมติสมมติสมมติบอกว่าพี่จ๋าหนูหงุดหงิดหิวข้าวจังเลยพี่
อ่า
เออ
จ๋าจะงอเขาด้วยกรข้าวยังไง
เออ
ก็จะบอกว่าหนูขาอย่าหน้าตึงไปเลยไม่น่ารักไปข้างนอกกันดีกว่าไปหาอะไรที่แบบหนูชอบหนูจะได้ happy แล้วก็ยิ้มน่ารักแบบเมื่อกี้ให้พี่ไงให้พี่ไง
นี่ กว่าจะจบประโยคกูต้มมาม่ากินแล้วเมื่อกี้กูต้มมาม่ากินแล้วเมื่อกี้
จะเป็นอย่างนี้จริงเป็นอย่างนี้จริง เป็นอย่างนี้จริง
อายุล่ะอายุ
อายุเออ
ขอเด็กกว่าค่ะ
อืม
สักห้าถึงหกปีอะไรเงี้ย
อืม
ก็สามสิบต้นต้น
ประมาณนั้นใช่
ยี่สิบปลายๆยังได้อยู่ไหม
สามสิบต้นๆเถอะค่ะพี่ยศ
อืมทำไมอะทำไมสามยี่สิบปลายๆมัน
อืม
คือมันจะค่อนไปอีกเจนหนึ่งบางทีความคิดความเข้าใจอ่ะเขาจะไปอีกด้านหนึ่ง
อืม
ซึ่งมันจะทำให้ขัดแย้งกับเรา
อืมอืม
อืมหน้าตาล่ะลักษณะ
จริงๆ
เออมันต้องมีมั้งล่ะ
ท่าทางประมาณไหน
ขอแบบน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่
อ่า
ไม่น่ารักของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะพี่จ๋าจะมีแบบ
ค่ะ หลักๆขอนิสัยน่ารักดีกว่า
อืม
แล้วก็ขอแบบคนยิ้มแบบตาสละอิจริงๆไม่ชอบผู้หญิงแต่งหน้าชอบแบบหน้าสดอะค่ะ
อืม อืมแล้ว
อืม
อืม
ยังสวยอยู่ยังน่ารักอยู่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่คิดลบห้ามคิดลบ
แต่ยังไงเขาก็คือน่ารัก
ห้ามคิดลบเด็ดขาด
อืม
อืมไม่ชอบคนคิดลบเป็นคน
แล้วก็ห้ามทำงานที่ไม่สุจริต
ค่ะ ขอแบบงานทั่วไปอะค่ะอะไรก็ได้จะค้าขายอะไรก็ได้แต่จะช่วย
ได้หมด
ได้หมดถูก
อืม
อืมขอให้สุจริต
ถูกค่ะ
ค่ะ
อุ้ยสเปคเขาง่ายนะ
ง่ายนะ
ใช่แต่ขอคนรักจริงอะแค่นั้นนะอยากมีครอบครัวค่ะแต่อยากมี
นี่
อืมอยากแต่งงาน
ครอบครัวมา ใช่
อ๋อตอนนี้สมรสสมรสเท่าเทียมแล้วนี่แต่งงานได้แล้ว
เท่าเทียมเออเท่าเทียม อืม
ค่ะ
ข้อดีข้อเสียพี่จ๋าหน่อยอย่างหนึ่งนะพี่จ๋าเป็นคนแบบไอ้เหี้ยผมแบบรู้สึกพี่ไม่ไม่มีพิษไม่มีภัยเลย
อืม
ไม่ใช่คนน่ากลัวสำหรับเราอะ
ใช่
เป็นคนหนักแน่นจริงใจ
ใช่
ไม่เจ้าชู้
ข้อดี
ไม่ค่ะ
แน่นอนเพราะว่าเขาคบระยะยาวมากเออ
อืม
หันมาเมื่อไหร่ก็เจอจ๋าถ้าหากว่าเขาไม่เปลี่ยนจ๋าก็ไม่ไปไหน
อันนี้ก่อนไปเลยกันเนี่ยอันนี้ก่อนไปเลยกันเนี่ย
เรื่องจริง
โอ้ยข้อดี
จริงใจจริงใจ
อ๋อ
จริงจัง
สาย support
คือหมายถึงว่าพร้อมดูแลแฟนแหละเออพร้อมดูแล
ก็คือ อ่าเต็มที่
หลักๆคือความรู้สึก
อืม
ถ้าหากว่าเขาแบบเหนื่อยหรืออ่อนล้าอะไรมาเดี๋ยวจ๋าอยู่ข้างๆอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ไม่ต้องกลัว
อืม
อืม
โอ้มีข้อดีอะไรอีกครับพี่จ๋า
ลุกนะ
เป็นคนรักจริงนั่นแหละค่ะรักจริงแล้วก็รักเดียว
อืม
แล้วก็พร้อมจะมีครอบครัวด้วย
ถ้าแบบเข้ามาเล่นๆอะไรเงี้ยไม่เอา
อืมข้อเสียอะไรพี่จ๋า
อืม
จะเป็นคนหน้านิ่งนิ่งจนแบบไม่รู้ว่าจะคิดอะไรอยู่รู้สึกอะไร
เก็ต
เออ
อย่างเงี้ยถ้าเขาไม่ถามเราก็ไม่พูดมันก็ถูกไหมพี่ถ้าเขาถามพี่ถามมาจ๋าก็ตอบ
อืม
เขาบอกเขาเป็นคนเซนซิทีฟ
อืม
เฉพาะกับคนรัก
อืม
คิดมาก
น้อยใจอะค่ะ
อืม
อืมเฉพาะกับคนรัก
น้อยใจแล้วก็ดันไม่พูดด้วยนี่ดิ
แล้วตอนน้อยใจพี่พูดก่อนไหม
ไม่พูดอะจะเงียบถ้าหากว่าน้อยใจ
เธอจ๋าเธอรู้ไหมการกระทำที่เธอทำมันทำให้ฉันน้อยใจมันทำให้ใจฉันเริ่มมีอาการ
มึงเชื่อป่ะตอนจังหวะที่พูดอย่างเงี้ยแฟนเดินไปนานแล้วอะแฟนเดินไปนานแล้วอะเดินเดินหายไปนานแล้วมึงพูดที่อะไรพูดกับใครพูดไปเรื่อย
ที่มองเธอนานๆ
อ๋อแต่อีกอันนึงที่อาจจะเป็นข้อเสียคือพอเขาเป็น influ แล้วมีสาวๆมา
อ๋อเออ
อ๋อแฟนจะคิดมากหรือเปล่า
อ๋อมาตลอดมาต้อมาอะไรอย่างนี้
บางคนมาเปย์ให้
มีค่ะแต่ว่าจ๋าเป็นคนเปิดเผยนะชัดเจนโทรศัพท์ดูได้อะไรได้จับแต่ไม่มีอะไรปิดบังอยู่แล้ว
อืม อืม อืม
โอ้ย
โอ้ไม่ยากเลยอะ
ไม่ยากคนเข้ามา
อยู่ที่ว่าคนจะกล้าเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าคนจะคิดว่าคนมาจีบเยอะแน่เพราะ
ใช่
แล้ว
ว่าด้วยความที่เป็นคนดังในในแบบโซเชียลด้วยไง
ก็ต้องขอให้คนเข้าใจด้วย แล้วถ้าอยากเจอพี่จ๋าล่ะ
เออ
นอกจากในตอตอเนี่ยไปเจอที่ไหนได้อีก
ร้านเพื่อนค่ะไปกินเหล้าร้านเพื่อนแถวๆอ๋อซอยอารี
ก็คือที่แถวอารีนั่นแหละแถวอารีอ่าแล้วกลางวันเที่ยวไหนไหมหรือไม่เลย
ถูกค่ะใช่ถูกค่ะ กลางวันจ๋าอยู่กับงานมากกว่าค่ะพี่
อืมไลฟ์ใช่ไหมครับ
ถูกค่ะอยากสร้างตัวเพื่อคนรักมาอยู่ข้างๆอันนี้คำคมละ
อ๋อ
อันนี้คม
อ่า
อ่า
ยัง
คำคมละ
อ้าว
คำคมเมื่อกี้อยากสร้างตัว
ไม่แล้วแล้วชอบมากนะถึงเวลาที่เป็นคำคมแล้วพวกกูไม่รู้สึกเลยพวกกูไม่รู้สึกเลย แปลกมากอันนี้แปลกมากมันตอนนี้มันกลับมันกลับเฟดมาหมดแล้วอะ TikTok เอ่อตอตอชื่ออะไรฮะ
ไม่มีเลย
ไอ จี ชื่ออะไรพี่จ๋า
เอ่อจ๋าเองค่ะ J A R A N G หรือพิมพ์ไปเลยค่ะว่าพี่จ๋านูขา
อืมจ๋าเอง พี่จ๋าหนูขาโอเค
ใช่
รู้เลยรู้กันคนเล่นก็รู้กัน
เวลาเรียกแฟนคลับเรียกว่าอะไร
ก็แบบหนูขาเออ
พี่จ๋าหนูขา
อ่าหนูขาเล่นหนูขา
ใช่
เอาน่ารักน่ารักน่ารักโอเคอ่ะก็เที่ยวแถวอารีก็ว่ากันไปก็
ค่ะ
แต่ถ้ามาแถวเอกมัย
ใคร มาแถวเอกมัยก็แวะไปนะครับโซโหเอกมัยครับขอบคุณด้วยที่ให้เรามานั่งถ่ายรายการกันนะครับร้านนั่งชิลดนตรีสดสไตล์ฮ่องกงแต่ถ้าวันไหนศิลปินมาเนี่ยกูเคยมาเล่นที่นี่
ค่ะ อืมเป็นไง
ไอสัตว์ร้านเกือบแตกกูบอกให้
ร้านระเบิด
โอ้โหแต่ว่าหญิงที่นี่พรีเมียมเอกมัยยี่สิบสองนะครับเปิดห้าโมงเย็นครับปิดตีสองครับใครอยากจองโต๊ะก็ไลน์มาได้เลยที่ แอท โซโห บี เค เค
ครับ
นะครับที่นี่อาหารอร่อยด้วยแล้วก็เขาโคกับเฮียด่วน
เออ
อร่อยมากอร่อยมากกันได้
มากินสุดท้ายให้พี่จ๋าฝาก
ฝากคำคม
คำคมถึงจีบหนูหน่อยของเรา
คำคมหน่อย ถึงจิบมาหน่อยอ่าอ่า
เออ
จีบหนูหน่อยหนูอ่อยไม่เป็น
ครับ
อันนี้คือคำคมที่หลายๆคนเขาพูดกันใช่ไหมคะอันนี้จีบหนูหน่อยมาบ่อยๆและจะรักพิธีกรที่น่ารักแล้วก็ทีมงานทุกคนเพราะว่าที่นี่ไง
ครับ
จีบหนูหน่อยอ่อยไม่เป็นจีบหนูหน่อยอ่อยไม่เป็นค่ะ
อันนี้คำคมนะเอาไปใช้
อืม
เข้าใจไหมเอาพี่โอ๊ตฝากทิ้งท้าย
อ่ะ
ผมจะไล่อีฝนออกผมจะไล่อีฝนออกเพราะอีฝนพาใครก็ไม่รู้ให้ผมมาคุยแต่ แต่ละมื้อแต่ละเดย์คุณผู้ชมครับคุณไม่รู้หรอกครับว่าวันวันหนึ่งพวกเราต้องรับมือกับอะไรบ้างแต่วันนี้ผมมีความสุขเหลือเกินครับที่ได้เจอกับพี่จ๋าหนูขาใช่ครับนี่คือแกงขาไก่ ถ้าคุณคิดว่ามันไม่เกี่ยวข้องกันใช่ครับชีวิตของเราบางทีไม่ต้องมีอะไรเกี่ยวข้องกันหรอกครับแต่ถ้าเราเกี่ยวดองกันไว้ใช่ครับเราคือคนไทยด้วยกันคนไทยแปลว่าอิสระ
จบเมื่อไหร่วะเฮีย
อิสระ แปลว่าพูดไปเรื่อยฉะนั้นนะครับการที่เราพูดไปเรื่อยมันไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่จะพาเราไปหาอนาคตที่มันสดใส จะ
มึงยังไม่คัดกันอีกเหรอมึงยังไม่คัดกันอีกเหรอ คัดสิ
โอเคครับคุณผู้ชมครับ คัดครับ
หนูขามาจีบพี่หน่อยพี่อ่อยไม่เป็นค่ะ
เอ้ย โคตรคิวโคตรใช่